สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งได้ค่ายตอนนี้เราแจกสัปดาห์เป็นแสนทุกวันจันทร์มีเงินคืนให้ด้วยอีก 20,000 บาทสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับเราจะไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะทีเด็ดเรานะฮักเคนเจอเดอะนิวเซนนะครับเจ้าบ้านฮักเคนเนี่ยในลีกถือว่าอันดับคะแนนดีนะอันดับ3ครับเดอะนิวเซนอันดับ1ในลีกนะโอ้โหทีมเยือนก็ไม่ธรรมดานะ แต่ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อ2ลูกควบนะฮะค่อนข้างแรงเลยนะ ฮักเคน10เกมหลังมีแพ้2เสมอ2ชนะ6นะทีมดังจากสวีเดนก็ถือว่าไม่ธรรมดาบวกถึง7เกมเลยนะใน10เกมหลังเสียไป3นะครับ คร่าวๆก็อัตราการบวกถึง 70% เลยผลงานในบ้านก็ดีชนะ8แล้วก็แพ้2เกมหู ฮักเก้นผลงานแม่งดีมากนะแพ้เยอร์การ์เด้นในอุ่นเครื่องนะแล้วก็10เกมหลังบวกไปแล้ว7แล้วก็เสีย2อัตราการบวกสูงมากสำหรับฮักเก้นนะฮะ มาดูเดอะนิวเซนหน่อยทีมดังจากเวลนะ10เกมหลังล่าสุดมีแพ้2ชนะ8นะครับ10เกมหลังก็ถือว่าบวกดีนะ มีอุ่นเครื่องเยอะอยู่นะครับแพ้เกมเดียวเสียเกมเดียวเนี่ยนะเสมอ1แล้วบวกไปแล้วถึง7เกมเดอะนิวเซนถือว่าไม่ธรรมดาเย่าเยือนนะครับผลงานเกมเยือนก็ถือว่าโอเคแหละมีแพ้3นะอุ่นเครื่องแพ้ไงแพ้คาร์ดิฟแพ้อาเคอร์มิดันนะครับมีเสมอเกม1แล้วก็ชนะถึง6เกมเกมเยือนบวก4เสีย3เสมอ1อัตราการบวก 60% นะผมมองว่ามีโอกาสยิงไม่ขาดว่ะ ฮักเคนเปิดบ้าน 3-0 4-1 6-1 4-1 ช่วงหลังแม่งยิงเยอะด้วยอะดูราคากันหน่อย ราคา2ลูกควบอ่ะนะไหลไป2ลูกครึ่งนะ2ลูกครึ่ง 1.9 นะ2ลูกควบ 1.7 นะโอ้โหราคาแบบนี้ต้องเล่นเจ้าบ้านว่ะนะราคามันไหลนะคิดว่ายิงได้นะผมว่า2ลูกยืนพื้นแล้วกันนะอยู่สัก2ลูกควบนะเผลอๆนะอาจจะ 3-4 ลูกนะเชียร์ฮักเคนในบ้านแล้วกันคิดว่ายิงได้ครับ ส่วนคู่ที่2ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกฟาสลูเจอเชลิฟติลาโพทั้ง2ทีมฟอร์มดีนะอยู่อันดับ1บนลีกนะฮะ ฟาสลูนี่ทีมดังจากโรมาเนียนะ10เกมหลังล่าสุด4เกมหลังไม่ค่อยดีนะแพ้ถึง4เกมรวดนะเย่าเยือนนะแต่โดยรวม10เกมก็มีชนะ4เสมอ2แล้วก็แพ้4นะ 50-50 นะส่วนผลงานในบ้านนะครับของฟาสลู10เกมหลังค่อนข้างดีนะสวนทางกับเย่าเยือนเลย9เกมหลังชนะทุกเกมอ่ะมีแพ้เกมเดียวแล้วก็9เกมหลังบวกทุกเกมด้วยนะครับโรมาเนียดิวิชั่น1โอ้สุดยอดเลยช่วงหลังฟอร์มดีจริง ส่วนเชอริฟติราโพทีมดังจากมอลโดวา10 เกมหลังล่าสุดมีเสมอ 4 ชนะ 6 แล้วก็ราคาที่เปิดมา 2 เกมบวกทุกเกมกัน ไม่ง่ายเหมือนกันนะมอลโดวาทีมเชอริฟเนี่ยผมว่าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกบ่อยนะ10 เกมหลังล่าสุดนี่ก็เสมอ 2 แพ้ 2 ชนะ 6 เกมเยือนก็ดีบวกไป 3 แล้วก็เสียเกมเดียวที่เปิดราคามานะ อู้เชอริฟติราโพก็ดีเว้ยแต่เจ้าบ้านไม่ก็น่าเชียร์ฟอร์มดีจริง แต่คู่นี้มาดูราคากันอีกทีว่าทำไมราคาต่อไม่แพงนะเพราะทีมเยือนแม่งก็เล่นดีนะ ราคาเจ้าบ้านปอน 1.9 นะครับรอง 0.8 ถ้าเจ้าบ้านเสมอ 1.6 รองได้เต็ม นะคู่นี้ผมมองว่าฟาสลูคอนสแตนตาเนี่ยน่าเชียร์เลยนะคิดว่ามีโอกาสเก็บใช้ได้สูงเชียร์ฟาสลูในบ้านได้เลยนะฮะทีเด็ด2คู่วันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับคู่แรกฮักเคนฟอร์มดีจริงช่วงหลัง 7-1 4-1 6-1 นะคิดว่ายิงเยอะนะแต่ดิวเซนมาเยือนน่าจะโดนนะฮะวันนี้ส่วนคู่ที่2ฟาสลูในบ้านก็น่าเชียร์9เกมหลังชนะทุกเกมและบวกทุกเกมด้วยในบ้านนะฮะคิดว่าไม่พลาดมีเสียงเชียร์ช่วยนะเล่นในบ้านเกมแรก1ลูกก็พอแล้วนะครับเสมอได้ด้วยนะคู่นี้เชียร์ฟาสลูชอบตามกันมาได้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ